สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามานะครับทำความรู้จัก ผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งปลูกง่ายนะครับ ปลูกง่ายติดลูกเร็ว ติดลูกดกนะครับ ก็คือมะกอกนะครับ ตอนนี้เขาเรียกมะกอกฝรั่ง นะครับ หลายคนไปเรียกเป็นมะกอกน้ำจริงๆมะกอกน้ำเนี่ยจะเป็นลูกเล็กๆนะครับ ลูกเล็กประมาณนิ้วก้อยที่ขายตามรถส้มเอาไปดองนะครับ แต่ตอนนี้บางคนก็เรียกเป็นมะกอกน้ำเหมือนกัน แต่จริงๆก็คือมะกอกฝรั่งนะครับ ตอนนี้นะครับค่อนข้างที่จะปลูกง่ายนะครับ ก็คือหลังจากเราปลูกเนี่ยไม่ถึงหนึ่งปีนะครับ ก็จะเริ่มที่จะติดดอกออกผลให้เราได้กิน นะครับ การปลูกของเขาเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่รับแดดนะครับ ต้องเป็นพื้นที่ที่รับแดดได้ดี ไม่เป็นที่ร่มนะครับ ถ้าเราอยู่ในที่ร่มเนี่ยผลก็เป็นนะครับ แต่ การติดผลจะน้อยแล้วก็ใบจะชอบเป็นเพี้ยแป้งนะครับ เป็นเพี้ยแป้ง นานๆอาจจะต้นจะสูงแล้วก็กิ่งจะแห้งตายเยอะนะครับ แต่ถ้าอยู่แดดเนี่ยเพี้ยแป้งจะไม่ค่อยเจอ ลูกจะดกผลจะดก ถ้าเราอยากที่เราถ้าเราสังเกตเวลาขายอยู่ในรถส้มนะครับรถที่ขายผลไม้ ขายส้มพวกทั่วไปนะครับรถเข็นสามล้อก็จะมีพวกมะกอกพวกนี้ขายอยู่นะครับ ก็จะลูกใหญ่ๆนะครับเวลาเขาคัดไปขายตามขึ้นรถส้มเนี่ยเขาก็ขายเป็นผลนะครับ แต่ถ้าเราปลูกเอาไว้กินเองนะครับ หรือว่า ทำเองเนี่ยเราก็ อาจจะได้ลูกไม่ใหญ่ การจะได้ลูกใหญ่ก็คือนะครับ ช่อหนึ่งยังนะครับ ก็จะไว้ประมาณนี้เองนะครับนี่ ช่อหนึ่งก็ไม่กี่ลูก แต่ถ้าเราเอาไว้ลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ ถ้าเราไว้เยอะอย่างเนี้ยก็คือ มีเท่าไหร่เอาหมด นะครับ ไม่ปิดทิ้งนะครับ ผลก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าความดกนะครับเนี่ยมะกอกฝรั่งเนี่ยความดกนะครับเนี่ยช่อนี้ผลยัง นะครับ ยังคือยังไม่ใหญ่เต็มที่นะครับ ชุดใหม่นะครับกำลังออกชุดนี้ผลกำลังติด นะครับ การออกนะครับผลมะกอก ฝรั่งนะครับ จะออกปลายนะครับ ปลายยอดสุดปลายยอดนะครับเนี่ยก็คือสุดปลายยอดนะครับ ชุดนี้นะครับอ่า ผลกำลังที่ถ้าจะเก็บก็เก็บได้นี่ชุดใหม่กำลังจะขึ้นเนี่ยแขนงพวกนี้ขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะตอนนี้ก็คือเป็นดอกเลย ปลูกง่ายนะครับ ปุ๋ยตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยทั่วไปนะครับ อ่าลูกเล็กขนาดนี้ยังไม่มีไอตัวข้างในมันนะครับ ไอ เขาเรียกเมล็ดข้างในเคี้ยวอร่อยนะครับ แต่ติดเปรี้ยวนิดนึง ดูความดกนะครับเนี่ย เป็นผลไม้นะครับที่ไม่ต้อง ฉีดสารนะครับ เคมีอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็จะมีระวังอย่างเดียวก็คือนะครับ ไอตัวเรียกว่าเพี้ยนะครับ พวกเพี้ยเพี้ยแป้งนะครับ ก็จะมาเกาะข้อ อ่า ป้องกันก็คือนะครับ พยายามปลูกที่โล่งในที่แจ้งให้โดนแดดนะครับ ถ้ามันเราเจอนะครับ เราสามารถฉีดน้ำส้มควันไม้หรือฉีดพวกชีวพันธุ์ได้นะครับ อ่าไม่ค่อยให้เน้นสารเคมีตัวนี้นะครับเป็นผลไม้ปลอดสารเคมีเลยนะครับ ตัวนี้ อ่าจะออกอมเปรี้ยว จิ้มกับน้ำพริกเกลืออร่อย นะครับปลูกง่ายนะครับ ก็คือการปลูกก็คือเราใช้ต้นที่เพาะเมล็ดนะครับเนี่ยต้นพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นเพาะเมล็ดหมดเลยมันจะไม่กลายพันธุ์ นะครับจะไม่มีการกลายสายพันธุ์นะครับออกมาเนี่ยครับผล นะครับก็เยอะนะครับ อันนี้อายุต้นนี้นะครับก็ปลูกไว้ประมาณ ปีกว่ายังไม่ถึงสองปีนะครับชุดนี้เพราะผมเพิ่งมาปลูกไว้โซน นะครับ เราก็มีระบบน้ำนะครับมีน้ำเข้าช่วยเพิ่งมีน้ำเมื่อ ไม่นานนะครับเพราะว่าแต่ก่อนผมไม่มีระบบน้ำ นะครับเป็นแปลงที่ปลูกเอาไว้ข้างๆพยายามเลือกไม้ที่ทน นะครับพวกมะกอกพวกนี้ครับก็จะทน ครับมะกอกมะม่วงเบานะครับนี่ นี่ก็จะเป็นมะม่วงเบาใต้นะครับ การติดลูกออกผลนะครับก็จะติดดี ครับการติดลูกออกผลเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับถ้าเจอฝนตีนะครับก็ลูกจะหลุดจะร่วงเยอะแต่ว่าถ้าเป็นมะกอกเนี่ยไม่ค่อยหลุดไม่ค่อยร่วง นี่มะละกอก็ปลูกไว้ไม่ได้กินปล่อยให้นกนะครับพวกนกพวกสัตว์มาแทะมากิน นะครับ อยู่กับธรรมชาตินี่ก็คือเติมน้ำบ่อลงน้ำสระนะครับเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างที่จะแล้งนะครับคือน้ำสระเราเนี่ยเหลือประมาณสักสองเมตร นะครับประมาณสองเมตรสองเมตรกว่านะครับ เวลาเราสูบเนี่ยเราจะสูบเครื่องสองนิ้วสองแรงนะครับซึ่งปล่อยครั้งหนึ่งก็ได้ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบหัว ครับแต่ถ้าบ่อที่เราดูดน้ำขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นบ่อน้ำเนี่ยเราถ้าเราดูดแล้วปล่อยสปริงเกอร์เนี่ยมันได้ครั้งละประมาณสิบหัว นะครับมันจะเสียเวลาดังนั้นเราเลยเติมน้ำนะครับลงในสระแล้วก็ดูดน้ำสระ นะครับกับเครื่อง ตรงนี้ก็จะเป็นพวกระบบที่เรา อ่าสูงเนี่ยผมขี้เกียจก้มลงในดินนะครับมันปวดหลังปวดเอวนะครับนานๆเราก็ เพิ่มต้นทุนข้องอข้อต่อพวกนี้มาสองสามตัวแต่ว่าเราทำงานสบายนะครับก็คือลด การปวดหลังปวดเอวนะครับแรกๆไม่เป็นไรพอนานๆเข้านะครับก็จะปวดหลังปวดเอวอย่างหนึ่งถ้าเราอยู่วางกับพื้นดินเนี่ย เวลาฝนตกนะครับดินก็จะมาติดตาม ตามร่องพวกนี้นะครับ เนี่ยตามร่องพวกนี้เวลาดินก็มามาติดเนี่ยมันจะเปิดปิดหลังๆก็จะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งถ้าลงในดินแล้วใช้ตัวเหมือนตัวคีบนะครับตัวคีบเนี่ยคีบอย่างเนี้ย นะครับแล้วก็เปิดนะครับเนี่ยปัญหาคือตรงนี้ก็จะเนี่ยนี่คือชุดที่บ้านที่ผมใช้แบบตัวคีบ ลงในสวนก็ใช้แบบนี้นะครับก็ลดการปวดหลังปวดเอวนะครับ ได้เยอะ อ่านะครับ โอเคนะครับนี่คือผัก ปลูกง่ายนะครับปลูกง่าย นี่ครับอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ทำต้นพันธุ์นะครับชุดนี้เพราะว่าผลมันเยอะกินไม่ทันนะครับจะกินไม่ทัน นะครับถ้าใบเนี่ยครับพวกเพี้ยเวลาเพี้ยมันจะลงเนี่ยครับใบก็จะอาการหยิกอย่างนี้นะครับถ้าเราเจอเราเด็ดเราทิ้งได้เลยนะครับ นี่ลูกกำลังสวยนะครับติดติดเยอะนะครับติดเยอะโอเคนะครับ อันนี้ก็พามาดูนะครับผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับปลูกไว้ข้างบ้านใกล้บ้านนะครับพุ่มไม่ใหญ่ แต่อนาคตคือต้นใหญ่แต่เราต้องตัดนะครับถ้าเราไม่อยากให้ใหญ่เนี่ยเหมือนกิ่งเนี่ยเนี่ยผมตัดออกครับตัดออกมันก็จะแตกเป็นพุ่มเราตัดเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับฝากติดตาม YouTube อันไม่เจอไม่ได้ครับสวัสดีครับผม